เขมรฉลองอิสรภาพ เจ็ดสิบ ปี เป็นประเทศที่เพิ่งเกิดเมื่อวาน แต่บอกว่าตัวเองโบราณซะแล้ว กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เขมรฉลองอิสรภาพ เจ็ดสิบ ปี เป็นประเทศที่เพิ่งเกิดเมื่อวาน แต่บอกว่าตัวเองโบราณซะแล้ว โดยวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบ ปีที่กัมพูชาประกาศอิสรภาพจากฝรั่งเศส และก่อตั้งประเทศกัมพูชาขึ้น โดยเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม กัมพูชาได้ประกาศเอกราชและก่อตั้งเป็นประเทศกัมพูชา และหลังจากนั้นกัมพูชาก็ประสบกับปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศมาโดยตลอด จนเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ประเทศกัมพูชาได้จัดการเลือกตั้งทั่วประเทศเป็นครั้งแรก ต่อมาได้ออกและบังคับใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในเดือนกันยายน และเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งในการเลือกตั้งของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันสาม สองพันแปด สองพันสิบสาม สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสาม พรรคประชาชนได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่อง สมเด็จฮุนเซนจึงได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน และในการเลือกตั้ง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สมเด็จฮุนเซนได้ยกไม้ต่อให้กับฮุนมาเน็ต ซึ่งเป็นบุตรชายของสมเด็จฮุนเซน อันหนึ่งคือกัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส เป็นระยะยาวนานถึง เก้าสิบ ปี ก่อนจะได้รับเอกราชเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ประเทศที่เป็นอิสระน้อยกว่าอายุของปู่ผมอีกหรอเนี่ย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตั้งประเทศไม่กี่ปี รุ่นคุณปู่ยังมีอายุมากกว่าอีก จะมาเคลมวัฒนธรรมไทย นับร้อยนับพันปี ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า กัมพูชาเลือกสร้างชาติโดยการคัดลอกวัฒนธรรมเพื่อนบ้าน ไทยนี่โดนหนักที่สุด เพราะมีชื่อเสียงที่สุด และมีอิทธิพลที่สุดในหมู่ประเทศเพื่อนบ้าน และก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า มองอีกมุมคือ เขมรจะถูกวัฒนธรรมของไทย ดูดกลืนวัฒนธรรมของตัวเอง จนไม่เหลืออัตลักษณ์รากเหง้าอะไรเลย ยิ่งปล่อยให้เนิ่นนานไป คนรุ่นหลังในชาติของตนเองจะคิดว่าสิ่งที่คนรุ่นก่อนๆได้สร้าง หรือเคลมไว้สิ่งเหล่านั้นคือของชนชาติของตัวเอง โดยไม่สนว่าสิ่งนั้นบรรพบุรุษของตัวเองได้ลอกเลียนแบบมาทั้งหมด การที่เอาวัฒนธรรมของไทยมาผสมกับวัฒนธรรมของตัวเอง มันออกมาไม่งามไม่สุด ไม่ปังไม่มีความวิจิตรบรรจง จึงจำเป็นต้องเคลมเอาวัฒนธรรมของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางการของไทยต้องระวังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ห้ามปล่อยปละละเลย เห็นเป็นเรื่องขำขัน โดยเขมรจะชิงขึ้นทะเบียนศิลปะวัฒนธรรมบางอย่างตัดหน้าอยู่เป็นประจำ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เป็นอิสระจากฝรั่งเศสมาเป็นเมืองขึ้นของจีนแทน แล้วยังหลงวัฒนธรรมไทยจนลืมวัฒนธรรมของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่นครวัดเพียงอย่างเดียว แล้วใครจะอยากมาเที่ยว ไม่มีความเจริญหูเจริญตาแม้แต่น้อย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สุขสันต์วันเปลี่ยนเจ้าอาณานิคม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แม่ของผมยังมีอายุมากกว่าหนึ่งปีเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ดีใจด้วย รู้จักอิสรภาพมาได้ เจ็ดสิบ ปีแล้ว อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการไม่มีใครคอยควบคุม การยืนด้วยตัวเองมันจะยากๆหน่อย ก็ฝึกๆกันไป ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จระเข้สามารถมีชีวิตได้อยู่มากกว่า เจ็ดสิบ ปี แม้แต่บางชนิดก็มีอายุมากถึงร้อยปีภายใต้สภาวะที่เอื้ออำนวย แสดงว่าสัตว์บางชนิดเกิดก่อนประเทศกัมพูชาด้วยซ้ำ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เพิ่งเกิดเมื่อวาน แต่บอกว่าเป็นต้นกำเนิด ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า จะกี่ปีถ้าคนในประเทศเอาแต่วัฒนธรรมเพื่อนบ้านไปเป็นของตัวเอง ต่อให้เป็นพันปีก็ไม่พัฒนา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยังเด็กอยู่เลยนะเขมร ถึงว่าขี้แงเอาแต่ใจอยากได้โน่นอยากได้นี่ไปเรื่อย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้ายังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอยู่ จะเจริญมากกว่านี้ เอกราชที่ไร้ค่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดีใจด้วยนะเขมร ทั้งที่อายุแค่ เจ็ดสิบ ปี แล้วเที่ยวบอกชาวบ้านว่า ตัวเองเป็นต้นแบบ พยายามค้นคว้าหาเอกลักษณ์ตัวเองให้มากขึ้น จะได้มีต้นแบบเป็นของตัวเองบ้าง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศที่ก่อตั้ง เจ็ดสิบ ปีก่อน จะโกหกโลกได้ยังไงว่า มีวัฒนธรรมโบราณขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาพยายามอย่างหนักเพื่อเลียนแบบวัฒนธรรมไทย กัมพูชาเพิ่งมีอายุ เจ็ดสิบ ปี แต่เอาเป็นว่ามันเป็นบ่อกเกิดของทุกวัฒนธรรม เรื่องตลกของวันนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แผ่นดินไม่มีชาติและไม่มีวัฒนธรรม ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับชาวกัมพูชาทุกคน หลัง สี่ร้อย ปีตกเป็นอาณานิคมของสยาม และ เก้าสิบ ปีโดยฝรั่งเศส ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า และตอนนี้เขมรเปลี่ยนชุดประจำชาติจากซัมปอร์ตมาเป็นชุดสบายของไทยแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า วันประกาศเลิกทาสไม่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสแล้ว แต่อีกไม่นานจะกลับมาเป็นทาสของจีนต่อไปอีกนานแสนนาน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กรุงรัตนโกสินทร์อายุเพิ่งครบรอบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โรงเรียนมัธยมในประเทศไทยบางแห่งมีอายุมากกว่าประเทศกัมพูชา และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับเอกราชที่เขมรได้รับ แต่ถ้ารู้จักสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมา ประเทศเขมรจะดูดีมากกว่านี้ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ต่างก็บอกว่าเขมรเป็นประเทศที่เพิ่งเกิดได้ไม่นาน แต่ยังกล้ามาเคลมวัฒนธรรมของประเทศต่างๆรอบข้าง โดยเฉพาะวัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทย ที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน หลายร้อยหลายพันปี แต่ชาวเขมรก็ยังกล้ามาเคลมวัฒนธรรมไปเป็นของตัวเอง และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ